พาทุกคนมาดูบรรยากาศการรับปริญญาของเบสค่ะนี่นะคะเบสก็อยู่ที่ม.กรุงเทพแล้วนะคะตอนนี้กำลังเตรียมตัวขึ้นเวทีค่ะทุกคนเพราะว่าเบสนะคะได้เป็นตัวแทนพูดเปิดงานนะคะนี่ตื่นเต้นมากไม่ไหวเขินมาก ตอนนี้นะคะก็กำลังจะรอขึ้นไปรับใบปริญญาแล้วนะคะทุกคนนี่ต่อแถวอยู่ อ้าว นี่สักหน่อยเขินอยู่นะว่าไปเขินจริงค่ะก็หลังจากที่รับปริญญาเสร็จนะคะลงมาก็มาตึกเพชรนะคะพ่อกับแม่ก็รอถ่ายรูปเล่นอยู่ข้างล่างนะคะโอ้พ่อเล่นใหญ่มาก MVP ไม่ไหวต่อมานะคะก็ไปที่หอสมุดนะคะก็จะเจอแฟนคลับนะคะก็ถ่ายรูปรวมกับแฟนคลับนะคะเก๋ๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยน่ารักต่อมาตอนนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะคือเบสก็มอบใบปริญญาให้กับพ่อแม่นะคะนี่แล้วก็ก้มลงกราบ ตรงนี้ก็เขินแล้วก็ซึ้งเหมือนกันนะคะทุกคนบอกเลยพูดจริงอ่ะช็อตเด็ดที่เป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้นะคะพี่ตงตงร้องเพลงให้เบสแล้วก็เบสก็นิ่งไปคือเบสจะร้องไห้นะคะทุกคนน้ำตาไหลละหนึ่งหยดแต่ว่าก็กั้นเอาไว้นะคะคือก็ทำตัวไม่ถูกอ่ะไม่รู้จะทำตัวยังไงแบบมันพูดไม่ถูกอ่ะทุกคนกอดพี่เขาก็ไม่กล้ากอดกลัวโดนด่าอะไรแบบนี้หลายๆอย่างมากเลยอ่ะพี่เขาก็ให้เงินมานะคะ100,000 บาทแล้วก็ขอบคุณหลังจากนั้นเราก็ยิ้มให้พี่เขาปกตินะคะทุกคนคือเบสไม่ได้งอนเลยนะแล้วเบสก็ยังแบบหัวเราะแบบว่าจะเอาเงินไปซื้อกระเป๋าอยู่เลยนะทุกคนทุกคนก็อย่าด่าเบสแรงนะคะคือเบสก็งงเหมือนกันว่าเบสงอนตรงไหน ต่อมาก็คือเต้นค่ะไปค่ะสาวก็เปิดด้วยเพลงเกาหลีนะคะบูมบายะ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 ไปค่ะหมอลำค่ะโอ้โหหมอลำนี่งานถนัดเบสบอกเลยว่าเบสใส่สุดมากแฟนคลับทุกคนต้องเต้นเพราะเบสวิ่งแบบทั่วถึงมากนะคะคือแรงแบบว่าลืมปวดฉี่อะค่ะทุกคนตอนนั้น
ไม่มีคำไหน ที่จะหามาให้เธอ ไม่มีคนไหนและสิ่งไหน
ต่อมาก็คือไหนๆก็เต้นแรงไปแล้วก็ขอเต้นกับแฟนนิดนึงชวนแฟนเต้นรำไปอีกเต้นรำไปไหนคืนแสงจันทร์ส่อง <laughs> เราก็นักร้องท่านหนึ่งเข้าสิงค่ะอ้าวไม่วางไม้นะคะไม่ไล่ไม่เลิกนะคะอ้าวร้องเข้าไปร้องเข้าไปเอาร้องแล้วก็เต้นอยู่อย่างนั้นนะคะทุกคนคือเบสบอกเลยว่าเบสใส่สุดมาก อุ้ยผู้ชายคุกเข่าให้อ่ะคือช็อตนี้ก็ทำอะไรไม่ถูกอีกเช่นเดิมไม่รู้ว่าจะโดนด่าโดนอะไรหรือเปล่าแต่เราก็โอ้ยขอบคุณมากพี่ตรงก็คือโยกไปโยกไปสุดท้ายนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาร่วมงานเบสนะคะก็ดีใจมากๆนะคะแล้วก็ไม่คิดว่าแฟนคลับจะทำให้ขนาดนี้สนุกมากๆนะคะทุกคนส่วนประเด็นที่ดราม่าอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มาดูคลิปเต็มๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งด่าเบสเลยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่มายินดีกับเบสขอบคุณค่ะ
ไม่มีคนไหนและสิ่งไหนที่ฉันจะรักได้อย่างเธอ